แล้วสรุปไอ้นี่ก็คือแอร์ไบค์ของรุ่นพี่คาร์ดิที่ส่งมาเหรอ เครื่องยนต์ต่างจากตอนงานโรงเรียนมากครับ อะไรทำขึ้นมาอย่างดีเลยล่ะครับ ของดีสุดๆเลยล่ะครับ เอาละได้เวลาละไอชิบหาย เอ๊ะ เอ๊ะ แก แก แกทำอะไรอะดัดแปลงและยึดร่างไงครับ ถามโง่ๆ เออ ทำไมตูรู้สึกว่ากำลังจะสนุกอยู่เลยวะ <laughs> กูอยากตาย สภาพนายดูเหมือนซอมบี้แล้วนะลีออนนนายควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ข่าวลือคงแพร่กระจายไปทั่วแล้วมั้งเนี่ยฮะ ก็ตูไม่อยากเลื่อนขั้นนี่หว่า จะฉันก็พอจะทำความรู้สึกของนายได้อยู่นะ แบบว่าเข้าใจเลยล่ะ ก็ยศบารอนประมาณลำดับที่หกชั้นไปเมื่อเกิดสงครามก็เพียงแค่ออกเรือไปแค่ลำเดียวก็พอแล้ว แต่พอลำดับมันยศและยศเพิ่มสูงขึ้นก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้น กลับกันในส่วนของขุนนางที่เล็งยศในฐานะขั้นสูงเอาไว้จะต้องสร้างภาพและเตรียมเรือเหาะจำนวนมากไว้อย่างครบครันนะนะ <laughs> ข่วยสัตว์ว่าแม่ง แต่ถ้าเรื่องที่นายเลื่อนขั้นเป็นระดับห้าขั้นต้นเป็นจริงแล้วก็นายก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแต่งงานแล้วนะ โอ้มึงพูดโง่ๆไอ้สัตว์ ผู้หญิงพวกนั้นมันสนใจแต่ยศของฉันเท่านั้นเลยนะ ฉันไม่ชอบผู้หญิงพวกนั้นเลยเย้เออเรื่องนั้นก็ไม่ปฏิเสธแล้วนะ จะว่าไปพวกผู้หญิงที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นกันหมดเลยนี่หว่าเอออย่าอย่าทำเสียงเหมือนคนเพิ่งบรรลุนิติภาวะสิไฟ แต่เอาเถอะ แต่ยังไงนายก็มีโอกาสในช่วงทัศนศึกษานะ ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีนายอาจจะมีอีเวนต์ดีๆกับพวกสาวๆก็ได้นะ โอ้โหแน่ใจ งานทัศนศึกษาของโรงเรียนที่จัดขึ้นทุกปี และจัดรวมกันทั้งหมดสามชั้นปีโดยจุดหมายจะมีทั้งหมดสามแห่งซึ่งทุกๆปีจะเวียนไปยังแต่ละที่ ผมกับเรมอนและแดเนียลได้จุดหมายคนละแห่งกัน นักเรียนทั้งหมดจะถูกแบ่งเป็นสามกลุ่มและสนุกไปกับการทัศนศึกษาของแต่ละคน อีเวนต์ทัศนศึกษาภายในเกมมีไว้เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์โดยให้เรามุ่งหน้าไปยังจุดเดียวกับผู้ชายที่เราต้องการจะจีบ ระหว่างทางสามารถรวบรวมไอเทมเฉพาะถิ่นนั้นได้ด้วย ส่วนที่ฉันจะไปคือเกาะลอยฟ้าที่มีไอเทมที่ฉันเล็งเอาไว้ อ่า งั้นเราก็ต้องแยกกันสินะ นายไปเรือเดียวกับพวกสองคนนั้นไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ใช่โอกาสนี้ขอโทษพวกเธอไปดูล่ะ หา ทำไมพูดอย่างกับว่าฉันนั้นทำเรื่องไม่ดีลงไปเลยล่ะฮะ ตูทำอะไรผิดวะ เอ๊ะ ก็สาเหตุส่วนใหญ่มาจากนายไม่ใช่เหรอฮะ เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ไอ้สัตว์นี่ เจ้าพวกนี้สงสัยต้องจับมาสอบสวนให้ละให้ละเอียดแล้วว่ามันเห็นตัวเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย ถึงจะได้ยินมาว่าเป็นเที่ยวทัศนศึกษาก็เถอะนะ แต่มองดูพวกนักเรียนก็ยังกลับมาเที่ยวด้วยเรือสำราญสุดหรูชัดๆเลยนะ ถ้าเกิดแรกแบบไททานิกก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห ล่มเลยไม่สัตว์ ลีออนคุงหืม อ้าวรุ่นพี่ลูเคอร์โย นายจะไปที่เกาะลอยฟ้านั้นเหมือนกันเหรอ เกาะลอยฟ้าที่เราจะไปนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแหละนะ ดูเหมือนว่าจะมีงานเทศกาลฤดูร้อนพอดี เป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้สนุกไปกับบรรยากาศเฉพาะตัวของงานเลยก็ได้นะ งานเทศกาลเหรอครับ สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในถิ่นต่างแดนก็ประมาณนั้นแหละนะ ส่วนเด็กผู้หญิงจะใส่ชุดยูกาตะได้ละ ส่วนเด็กผู้ชายถ้าได้เป็นเพื่อนก็จะย่นระยะได้เยอะเลยล่ะนะ พยายามเข้านะลีออนคุง จริงสิ ถ้าคิดจะแต่งงานฉันต้องจริงจังกับเรื่องนี้หน่อยแล้วมั้ง แต่ว่า <sighs> เอ๊ะ แหมเลือกคนได้โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย พูดอะไรนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเล็งสองคนนั้นได้หรอกนะครับ อืมงั้นก็ดีแล้วล่ะ คนอย่างพวกเราเองก็มีคนที่คู่ควรกับพวกเราอยู่ พวกเธอเองก็เหมือนการเลือกคู่ที่ไม่เข้ากันก็จะมีแต่แตกแยกเอานะ เฮ้ย อ๋อนั่นมันปรมาจารย์ดาบนี่นาเฮ้ ปอกเก้ากูแดกเรียบ สัตว์เอ้ยปอกเก้าก็ไม่รู้แต่คนแปลว่าอย่างนี้อ้ายสุดยอดเลยค่ะท่านคริส ท่านคริสค่ะหลังจากนี้มาเล่นอะไรกันดีคะ ฉันว่าไปดีกว่าว่ามีแต่พวกชะนี ไปไว้นะบนดาดฟ้ากันได้ไหมคะท่านคริสจ๋า ไปดื่มกับฉันดีกว่านะคะ ไม่ค่ะ พวกเราจะไปต้องกินข้าวกันนะคะท่านคริส กูไปละ เอ๊ะเอ๊ะ ว้ายหล่อ ไอสัตว์ หล่อด้วยค่ะท่านคริส ไอ้เหี้ยนี่ โถ ต่อให้จะทำตัวแบบนั้นพวกผู้หญิงก็กระดิกระด้ากันสุดๆ ถ้าผมลองถอนหายใจดูบ้างพวกเธอคงมองแรงมาที่ผมพร้อมกับเส้นเลือดที่ปูดขึ้นมาบนหน้าผากแง่ๆฮะฮะไม่เหรอไปต่อยสุ ยับแน่ครับนายท่าน มึงไม่ควรพูดเลยนะ เอาละดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวในกลุ่มพวกองค์ชายนะ ที่จะไปก่อนที่เราจะไปน่ะ แล้วนายคิดว่าไงลีออนคุงสนใจไปเล่นเกมรูเล็ตกันมา อ่า ไม่ดีกว่าครับ ผมว่าผมจะเลิกยุ่งกับการพนันแล้วครับ หา จริงวะเนี่ย กูไม่เชื่อ สู้โดยทั้งทั้งที่ว่าไม่รู้จะแพ้หรือชนะนั่นเหรอไร้สาระเช่นดี ฉันคือผู้ชายที่ยอมเสี่ยงดวงในศึกที่มีโอกาสชนะเท่านั้นเว้ย แสงครับมหาลัยยังทำตัวยังอีกนะ คิดว่าเจ้าเบาฝันนั้นและอีสานมันชนนั้นนั้นดีกว่าพวกเรานะสินะฮะ ถ้าเธอไม่ใช่ลูกแต่ยุคสักอย่างฉันก็ไม่คิดจะมองเธอในสายตาหรอกนะหัวน้ำเสียงมั้งเหรอ บ้านฉันนะเลิกหวังกับบ้านดยุคไปแล้วล่ะ อ่าบ้านฉันก็เหมือนกัน แต่แต่ว่าไปทำไมเสียงพวกเราเป็นอย่างนี้วะแต่ช่างมันเถอะ พอพวกของมงกุฎราชกุมารก็ล้มไม่เป็นท่าเด้อล่ะตระกูลเดยุคเรสแกปนั้นตกอับไปด้วยนะ แล้วเจ้านี้มาใช้ไงอ่ะ ง่ายๆเลยดึงเชือกออกแล้วปาไปข้างนอกนะเพราะดาข้างในเดี๋ยวมึงตาย โอเค บนดาดฟ้าเรือมันสะดุดตาเกินไปเขาเลยสั่งมาว่าให้ปาจากที่อื่นเอานะอืมเหมือนได้ไหมเลยแฮะ โอ้ยเชี่ยควันโอ้โหจะลอยไหมเนี่ยวาย ปาแม่งเดือดละกัน จะได้จบคลิปไวๆ เท่านี้ก็น่าใช้ได้หรือเปล่านะใช้ได้ละมั้งแปลแปลจบคลิปเถอะนั้นสินะ